สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวขายที่ดิน นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านระเภา นะครับตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ติดกับถนนนะครับเลียบคลองชลประทาน นะครับเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน นะครับ 20 ตารางวา นะครับบอกราคาขายเลยนะครับ ราคาขาย 800,000 บาทโอ้ ถือว่าราคานี้น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าเหมาะที่จะซื้อมาเพื่อทำการเกษตรนะครับ หรือไม่ก็ซื้อมาเพื่อ นะครับ ทำเป็นบ้านสวน นะครับ แล้วก็เป็นถนนเนี่ยเป็นถนนเลียบคลองชลประทาน นะครับถนนลาดยางอย่างดีเลยนะครับ อยู่ติดกับถนนเลียบคลองชลประทานนะครับ เหมาะมากๆนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาทำเล นะครับ เพื่อที่จะทำการเกษตรหรือไม่ก็ทำเป็นบ้านสวนนะครับ อยู่ในพื้นที่ของบ้านระเภานะครับ ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้ต่อไปนะครับ ครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ ก็อยู่ติดกับถนนนะครับเลียบคลองชลประทาน นะครับ เป็นที่ดินเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 20 ตารางวา นะครับ เป็นที่ดินที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ก็จะมีทางเข้าอย่างชัดเจนนะครับ ตรงนี้ เป็นนะครับเป็นที่ดินที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับบ้านระเภานะครับ ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยนะครับ เหมาะที่จะซื้อมาเพื่อ ทำการเกษตรนะครับ หรือไม่ก็มาทำเป็นบ้านสวนโอ้โห นะครับ เป็นที่ดินที่อยู่แถวชานเมืองนะครับ ถึงว่าเป็นที่ดินที่อยู่ไม่ไกล นะครับ เหมาะที่จะซื้อเพื่อ ทำการเกษตรหรือไม่ก็ทำเป็นบ้านสวนนะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยเลยนะครับ แล้วก็อยู่ติดกับเนี่ยถนนเลียบคลองชลประทานนะครับ แล้วก็สำหรับราคาก็ถือว่าเหมาะสมนะครับ เจ้าของตั้งราคาไว้ที่ 800,000 บาทนะครับ 800,000 บาทเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 20 ตารางวา นะครับ แล้วก็สำหรับการเดินทางนะครับ มาที่นี่ก็ นะครับออกจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ มาตรงนี้ นะครับจับพิกัดทาง GPS เลยนะครับ ประมาณ นะครับ 10 กิโลเมตรเท่านั้นครับโอ้โหถือว่าไม่ไกลนะครับ ขับรถมาประมาณสัก10 กว่านาทีก็มาถึงนะครับ ด้วยเส้นทาง นะครับ ถนนลาดยางเลียบคลองชลประทานนะครับสะดวกสบายนะครับ ทางเข้าออกก็ ถือว่านะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับการเดินทางอีกก็คือ นะครับห่างจาก สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสว่าง นะครับ มาตรงนี้ก็ประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากนะครับบ้านท่าสว่างนะครับตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นหมู่บ้านทอผ้าไหม นะครับทอด้วยมือนะครับ handmade <laughs> นะครับเป็นหมู่บ้านที่โด่งดังในเรื่องราวของผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์เนี่ย นะครับต้องยกให้ครับ บ้านท่าสว่างนะครับเป็นที่เลื่องลือนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงอย่างมากนะครับในระดับประเทศ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ใครๆก็รู้จักนะครับบ้านท่าสว่าง <laughs> นะครับห่างจากที่ดินแปลงนี้ไปประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้นครับโอ้ น่าสนใจมากเลยนะครับเป็นที่ดินแปลงสวยนะครับ ซึ่งก็ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาพื้นที่นะครับอาจจะมาทำเกี่ยวกับการเกษตร นะครับหรือต้องการที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวน นะครับเป็นที่ดินที่อยู่ติดกับ ถนนเลียบคลองชลประทานนะครับบ้านระเภา นะครับตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับราคาขายนะครับเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 20 ตารางวา ราคาขาย 800,000 บาท นะครับเอกสารหลักฐานในเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับสนใจก็โทรมานะครับที่ผมครับณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ID Line ก็ 099-280-1729 นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ ไปยังเจ้าของที่ดินนะครับ เจ้าของที่ดินก็เป็นข้าราชการนะครับสวยๆนะครับแล้วก็ใจดีด้วยนะครับที่ได้ให้เกียรติติดต่อครับณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสทำการรีวิว แล้วก็มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลาง ในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ต่อไปสนใจก็โทรมานะครับ ต้องการขายบ้านขายที่ดินขายที่นา นะครับอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับที่ผมก็ณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็ 099-280-1729 นะครับ ก็ การให้บริการถ้าขายไม่ได้ก็ไม่เอาตังค์นะครับยินดีที่จะรับใช้ทุกท่านนะครับ ต้องการที่จะติดตามก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับพิมพ์คำว่าณัฐพลพรหมสวัสดิ์ เข้าไปแล้วก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วท่านจะไม่พลาด นะครับซึ่งก็ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับการขายบ้าน ขายที่ดินขายที่นาอสังหาริมทรัพย์นะครับลงมาเป็นประจำนะครับเยอะมากนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับ FC ที่นะครับช่วยติดตามแล้วก็สำหรับผู้ซื้อผู้ขาย นะครับติดตามติดต่อนะครับจำนวนมากเลยทีเดียวทำให้ผมได้มีโอกาสได้ ปิดการขายอยู่บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ